ผาแดงของน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดตบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ สวัสดีอีกหนึ่งรอบค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีไอเลวัต ขอบคุณค่ะ
เชื่อว่าผลงานเพลงนี้พี่น้องร้องได้ต้องร้องซอยกันนะพี่น้องเด้อ อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องมักอายบ่
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสัน ก็ให้ยืนยันได้บ่รอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอายได้บ
ก็อายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
่ เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้
ไปใส่บัด
แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคื
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
น อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ย่านความตา
จังมันเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายน้ำพี่
ย อายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดบ่ไหม เรวัดหักไผบ่ไหมเดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวด
ยับีเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเรวตา
ห่วย มาสร้างมาแต่ว่างานนายยังเป็นผาแดงอยู่บัดนี้ ไอ้ก็มาเป็นเลวตาบัดนี้
<laughs> ลีลาวดีจักสิมักผู้ใดตอนนี้
ห่วย
จักสิมักไอเลวตาหรือสิมักไอผาแดง
โอ้ย
ลองได้ลองซอยกันนะเด้อ
ลีลาวดีนะฮะเด้อ